เทคนิคที่บอกนี่ก็จะใช้ได้กับ นักมวยบางกลุ่มเท่านั้น คือบางคนเนี่ยเขาหมัดหนักมากต่อยโดนหมัดเดียวเนี่ย ก็ซึม เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะยังไงก็ควรที่ฝึกให้หนัก วิ่งให้หนัก วิดพื้น อย่างวิ่งนี่ก็อาจจะสัก 11 กิโลขึ้น 11 12 13 กิโลขึ้น อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคแต่ละค่ายเลย บางค่ายเขาวิ่ง 10 11 12 13 กิโล แล้วก็2รอบ บางค่ายก็วิ่ง 5 กิโล แล้วก็พัก แล้วก็วิ่งอีก อันนี้แล้วแต่ค่ายเลย แต่ก็คงจะไม่เจาะลึกไปตรงนั้น